เป็นประวัติศาสตร์ เป็นเมืองเก่า เป็นอะไรที่ พอเราเข้ามาแล้วเรารู้สึกขนลุกอะค่ะทุกคน รู้สึกขนลุกแล้วรู้สึกเหมือนแบบ ถ้าเราอยู่ในสมัยนั้นนะ แล้วเราแบบมาทำบุญที่วัดนี้หรืออะไร เรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น ค่ะ มันก็จะรู้สึกเหมือนแบบ มันมีชีวิตอะเนาะ แล้วพอมันผ่านมาสักเป็น100 ปี 200 300 ปี จนมาถึงนะในวันนี้มันก็ยังมีความทรงจำ มีอะไรให้เราเห็น คนรุ่นหลังก็จะได้มาเรียนประวัติศาสตร์นะคะว่า บ้านเมืองของเราก็ถือว่าเก่ง ที่รักษากรุงเอาไว้ให้ลูกหลานเนาะ ดูอิฐสมัยก่อน เข้าไปดู อิฐมอญสมัยก่อน เก่งมากค่ะทุกคน ก่อร่างสร้างให้เป็นอาณาจักร เป็นวัด เป็นอะไร วัดพระศรีสรรเพชญ์